ตอนนี้หมวดชากำลังวสิบสามอยู่ครับผม
ออกจาก ตรงบ้านอยู่แถวไหนเหรอ
อ๋ออยู่บ้านเสริวัชรพลค่ะแถวสุขาภิบาล
เจษฎีวัชรพลสุขาภิบาลห้า
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่ออกมาเนาะ
ตอนนี้ยังค่ะ
อีกประมาณกี่นาทีสิบนาที น้องน้องยังไม่คลอดนะ
ยังค่ะยัง
ยังยังมามาโรงพยาบาลอะไรนะ
เมดพาร์คค่ะ
มิดพาร์คแถวคลองเตยใช่ไหม
ใช่ค่ะพระรามสี่
พระรามสี่
<laughs>